เอานี่ ช่างภาพคะ
อืม
ถ่ายภาพนางเอกของเราหน่อยสิคะ
โอเคครับ ช่วยยิ้มหน่อยนะครับ
เอาถ่ายรูปสิสุมิตรา ยิ้มหน่อยสิ
เฮ้ยช่างภาพ ลบรูปเดี๋ยวนี้ ลบเลย
เออช่างมันเถอะนะ สุมิตรา เธอดูดีมากเลยนะสร้อยนี้เนี่ยก็เหมาะกับเธอเข้ากับหน้ามากจนไม่รู้จะชมยังไง เหมาะมากเลยเหมือนกับแม่มดเลยทีเดียว นี่ถ่ายรูปเลย แล้วเอาไปขยายเข้ากรอบให้รูปใหญ่ๆชัดๆเลยดีไหมล่ะ
แม่คะทำไมถึงทำแบบนี้ บังคับให้รากูกับชิวนีเข้าร่วมงาน โดยเฉพาะเมื่อเขาไม่อยากจะเต้นด้วย สิ่งที่แม่ทำแม่ทำเพื่อความสุขของรากูเขา แม่คะ นี่มันอะไรกันหนูไม่เข้าใจ นี่ฟังนะแม่รู้ว่ารากูรักชิวานีแค่ไหนแต่รากูไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักชิวานีมาก ตอนนี้มันเป็นโอกาสเหมาะที่จะให้พวกเขาสนิทกันและเวลาแบบนี้จะทำให้รากูรู้ว่าเขาน่ะเป็นห่วงและรักชิวานีแค่ไหน เออ แม่คะ แม่ฟังนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขาหนูว่าเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านจะดีกว่าไหมนี่การทำให้คนสองคนลงเอยกันเป็นเรื่องที่ดี แม่จะทำแบบนี้ล่ะใช่แล้ว
ลองอีกครั้งนะ <laughs> มาเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยนะ เย้
เย้ เย้
ดูลากูเจ๋งมากเลยเต้นได้ดีมากเลยนะฮะ แน่นอนว่างานครบรอบของคุณปู่ครั้งเนี้ยต้องสนุกมากแน่นอนเลย วันนี้เด็กๆกำลังชื่นชมการเต้นของสองคนนั้น พรุ่งนี้ทั้งครอบครัว ก็ต้องอวยพรพวกมันกันใหญ่เลย เราไม่ยอมแน่ๆคิดให้ดีสุนันดา
แม่คะ หนูหนาวจังเลย
เพราะว่าแกกำลังมีไข้ยังไงล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแกก็หายดีเชื่อแม่
พี่เบลา ในกระเป๋าจะต้องมียาด้วยแน่ๆเลย เดี๋ยวผมจะดูให้ เอานี่ เดี๋ยวเอาน้ำให้นะ พี่ครับขอน้ำหน่อย
เอานี่เดี๋ยวก่อนนะ จะกินยาตอนท้องว่างไม่ได้ หาอะไรกินก่อนแล้วค่อยให้นิชิกินยานะ นี่ฉันเอาอาหารมาให้นะเอาไปหน่อยสิ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็พาพวกเธอเข้าไปที่บ้านฉันก็แล้วกันนะเออแต่ว่า
เออไม่สกุลตลา เธอคิดถึงพวกเรามากเลยนะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว
ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะฉันจะพยายามช่วยทุกอย่างเลย
ได้จ้ะ มาเถอะทุกคนมากินอะไรหน่อย มาเร็ว มายาเสิร์ฟให้ทุกคนด้วยนะ
ทนไม่ไหวแล้วเหรอตา ทุกคนต้องมานั่งที่ถนนแบบนี้ฉันทนไม่ได้แล้วละ ฉันจะต้องไปหาบ้าน
กินอะไรก่อนไปสิ
ไม่ไม่ละตา ฉันไม่ยอมกินอะไรแน่ จนกว่าจะหาที่อยู่ให้กับทุกคนได้
พ่อเดี๋ยวก่อน ผมจะไปด้วย วิเวก รอนั่นก่อน นิชิอาจจะต้องการยาเพิ่มขึ้นตอนนี้